วันนี้จะไปกินของอร่อยกันที่เทศกาลอาหารและสินค้าพื้นเมืองที่มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ฉะเชิงเทราไปดูกันว่าวันนี้จะไปร้านไหน
โอ้โห เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะเนี่ยว่าที่นี่เขาจัดงานก็ตอนขับรถผ่านเนี่ยแหละ ไม่ได้มาเดินงานที่ราชภัฏนานแล้วเลยลองแวะเข้ามาสักหน่อย วันที่แอมไปเนี่ยก็มีร้านเยอะอยู่นะคะ มีของกินให้เลือกหลากหลายเดินช็อปกันได้แบบเพลินๆ ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้ใครที่ไม่ชอบไปเดินตลาดแบบแออัดก็ลองแวะมาเดินที่นี่กันได้นะคะ หาอะไรกินกันได้แบบฉ่ำๆงานก็จะเริ่มตั้งแต่ 10 โมงเช้าไปจนถึง 4 ทุ่มตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 19 ธันวาคมนี้ค่ะ แต่วันนี้ร้านที่แอมตั้งใจมาก็คือร้านนี้เนี่ยแหละค่ะ ชื่อร้านหมี่คลุกเจ้าอ้วนซูเส้นร้านนี้เห็นตั้งแต่งานนมัสการหลวงพ่อโสธรวันนี้เขาก็มาขายที่งานนี้ด้วยนะ เป็นเมนูง่ายๆที่ทานได้ตลอด แล้วกล่องหนึ่งเนี่ยก็คือให้เยอะมากกากหมูมากันแบบจุกๆ
ได้มาแล้วค่ะกับหมี่คลุกร้านเจ้าอ้วนซูเซ่นะคะ ทุกคนน่ากินมากเลย แล้วคือมากันแบบเต็มเต็มถ้วยแบบนี้เลยนะคะ กากหมูก็คือได้มาแบบแน่น ๆ เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองกินกันหมี่คลุกเขาจะมีทั้งหมด2แบบนะคะเขาจะมีไก่ฉีกแล้วก็ไก่ทอดค่ะใครชอบทานเผ็ดนะคะเขาก็จะมีพริกเผาแบบนี้ให้เราเติมด้วยค่ะทุกคนอยากได้กี่ซองนะ สามารถบอกเขาได้เลยนะ เราสามารถเลือกระดับความเผ็ดแล้วก็มาเติมเอาเองได้นะคะไก่มากันแบบฉ่ำๆเลยค่ะ ทุกคนแบบเยอะมากโอ้น่ากิน พอใส่พริกเผาเติมลงไปพริกเผาหอมมาก ส่วนอันนี้เป็นหมี่ไก่ทอดค่ะทุกคนไก่ทอดเขามาเป็นแบบชิ้นๆเลยค่ะ แล้วกากหมูเยอะมาก อร่อยทั้งสองแบบเลยค่ะทุกคนก็สามารถมาสั่งกันได้นะคะ งานก็จะเริ่มตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 19 ธันวาคมนี้นะคะ รีบมาซื้อกัน